ในเดือนตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ ราศีใดนะครับที่จะเป็นราศีสุดปังดวงนี่เลยโคตรดีเลยนะครับถ้าท่านอยากจะรู้แล้วแต่ก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Kritconfirm ด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่ก่อนเริ่มดูนะครับให้ท่านพิมพ์คำที่เป็นมงคลนึกถึงสิ่งดีๆก่อนเลยและพิมพ์เรื่องที่ท่านอยากจะให้ชะตาชีวิตคุณดีขึ้นนะครับหรือเรื่องคุณต้องการปรารถนานั้นพิมพ์ลงไปที่คอมเมนต์นะครับหรือพิมพ์คำว่าสาธุน้อมรับคำทำนายก็ได้เลยและที่สำคัญนะครับท่านใดที่อยากจะอุดหนุนช่อง Kritconfirm นะครับหรือว่าอยากให้ Kritconfirm ทำช่องเป็นนานๆนี่ฮะฝากกำไล Kritconfirm ด้วยนะท่านใดที่อยากจะหาเครื่องประดับนะฮะสวยๆงามๆนะฮะใส่แล้วดูดีพร้อมกับนะครับมีความเป็นมงคลไปด้วยในตัวเนี่ยนะครับผมแนะนำกำไลผมเลยนะนี่นะฮะมีสัญลักษณ์สิบสองราศีนะครับเรียกได้ว่าแหม่สวยงามเหลือเกินและยังมีคาถานะครับสิบเอ็ดบทเป็นหัวใจคาถาเลยนะฮะนำความเป็นมงคลมาให้แก่คุณผ่านพ้นทุกอุปสรรคในจิตใจนะฮะเรียกได้ว่าดีเยี่ยมทีเดียวเลยนะครับท่านใดที่อยากจะเป็นเจ้าของนะครับ ทักข้อความผมมาได้เลยนะนี่กดส่งข้อความเลยนะครับหรือว่าพิมพ์ในคอมเมนต์นะครับว่าสนใจเข้ามาได้เลยอย่าลืมนะฮะกดส่งข้อความมาเลยนะฮะหรือพิมพ์ว่าสนใจมาได้เลยนะครับห้าราศีดวงดีที่สุดในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับต้องบอกเลยนะว่าในเดือนตุลาคมจะมีแรงกิ้งห้าอันดับที่ดวงดีที่สุดเลยเป็นของใครฝากแชร์ไปด้วยนะครับราศีแรกเลยราศีกรกฎครับราศีที่สองครับราศีสิงห์ครับ ราศีที่สามราศีธนู ราศีที่สี่ราศีกุมราศีที่ห้าราศีมีนนะครับต้องบอกเลยห้าราศีนี้นะถือว่าเป็นห้าราศีที่ดวงดีมากๆนั่นหมายความว่าในบรรดาสิบสองราศีคุณคืออันดับ หนึ่งถึงห้า นะครับเพราะนั้นในช่วงเดือนนี้ขอเป็นกำลังใจท่านนะฮะท่านจะผ่านอุปสรรคไปได้ในทุกๆอย่างช่วงนี้อยากทำอะไรรีบทำอยากที่จะเจริญก้าวหน้าเดินไปข้างหน้าอย่าท้ออย่าถอยอุปสรรคกำลังจะผ่านพ้นไปจังหวะชีวิตที่ดีกำลังมาครับแต่อย่าประมาทนะครับเน้นย้ำว่าอย่าประมาทครับเพราะฉะนั้นครับห้าราศีดวงดีที่สุดในเดือนตุลาคมหกแปดนี้ก็คือ ราศีกรกฎสิงห์ธนูกุมและราศีมีนครับ